สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ YouTube Nattee Channel นะครับนำคลิปการฝึกซ้อมของเจ้าของแชมป์ โลก ONE Championship นะครับ ในรุ่นแบนตัมเวท อลาเวอร์ดี รามาซานอฟนะครับ เจ้าของแชมป์ชาวรัสเซียนะครับ นี่ก็เป็นการ speed หมัดนะครับ ครับการก่อนเดินทางนะครับมาประเทศสิงคโปร์นะครับ รามาซานอฟก็ฝึกซ้อมอย่างหนักเหมือนกันนะครับ ที่ยิมของเขานะครับ เป็นการเตะนะครับ รุนแรงครับ รามาซานอฟได้เป็นมวยหุ่นดีนะครับ รูปร่างสูงยาวนะครับ การออกอาวุธที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือหมัดนะครับ มีการเตะที่หนักหน่วงนะครับ แต่จุดเสียของเขาก็คือตอนนี้เขาหยุดไปหนึ่งปีครับ หนึ่งปีนี่กับบนเวทีที่ไม่ได้ชกเลยนะครับ จะมีปัญหาเรื่องการอาวุธหรือเปล่านะครับ คิดได้ทำได้ไหม ต้องไปติดตามนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะครับ กับการป้องกันแชมป์ของเขานะครับ นี่ก็เดินทางมาถึงประเทศสิงคโปร์นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการฝึกซ้อมในโรงแรมวันแฟร์เลอร์นะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับ เดินทางมาถึงก็กักตัวอยู่ในโรงแรมเนี่ยแหละครับ ก็พักตรงคนละห้องนะครับ แยกห้องกันอยู่นะครับ เทรนเนอร์ห้องหนึ่ง นักมวยห้องหนึ่งนะครับ นี่ก็คือห้องฝึกซ้อมอีกห้องหนึ่งครับ รามาซานอฟก็ฝึกซ้อมนะครับ
Как самочувствие, Владимир?
ส่วนคลิปนี้ก็เป็นการรีดน้ำหนักของรามาซานอฟนะครับ
Минус сто шестьдесят два.
จะมีปัญหาไหมนะครับ ในการในเรื่องการทำน้ำหนักนะครับ ทำได้จริงนะครับ อาจจะทำได้จริงแต่จะมีแรงต่อยบนเวทีไหมครับ ต้องติดตามครับ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ครับ รามาซานอฟ จะเจอกับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เป็น คู่เอกของรายการนะครับ เป็นการป้องกันแชมป์ของรามาซานอฟนะครับ ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ